World goes round, life I chose. What comes next? I never really know. A million miles left to go. Them guns go pow, but I'm ready for the war. 'Cause I never run away from who knocking at my door. I never paid attention to whoever tell me no. I take your crown, take you down. Better stay ready, better stay.
ค่ะก็ สำหรับคนที่จะมาที่พระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะ ก็ขั้นแรกเลยเข้ามาทางประตูตรงนี้ด้านถนนอู่ทองในค่ะ ก็เดินเข้ามาแล้วติดต่อซื้อบัตรได้ที่นี่เลย
And the world stopped turning round. Oh yeah, did you give your everything? You better give your everything. 'Cause if you wanna ride with me, oh yeah, make me come alive, baby. Oh yeah, say if you wanna ride with me.
ตอนนี้เราซื้อบัตรมาเรียบร้อยแล้ว 75 บาท เราส่งตัวแทนเข้าไป2คน2คนเท่านั้น
มีใครบ้างคะ มีเราคนหนึ่งแล้วก็มีแอปเปิ้ล
มี นพรัตน์
ไป let's go
If you wanna ride with me, show me how bad do you want it? How bad do you want it? Oh yeah, oh yeah, oh yeah. How bad do you? Coming for it all, going for the gold. Hot behind the wheel, I'll never lose control. The sun go down, night unfold. Run free and wild, do anything I want.
ที่นี่นะคะมีกฎข้อห้ามคือห้ามถ่ายรูปภายในพระราชวัง แต่ว่าภายนอกสามารถถ่ายรูปเล่นได้ แต่ว่าห้ามถ่ายวิดีโอค่ะ อันนี้ข้อห้ามที่เราควรเคารพกฎของคนไทยด้วยนะคะคน
บ๊ายบาย
And the world stopped turning round. Oh yeah, did you give your everything? You better give your everything. 'Cause if you
สวัสดี นี่เป็นร้านกาแฟของที่นี่นะ เราส่
ชื่อดอยตงดอยตง
ดอยตรง
งสองคนเข้าไปแล้ว เราอยู่ข้างนอก เก็บภาพข้างนอกกัน
Show me how bad do you want it? How bad do you want it? Oh yeah, oh yeah, oh yeah. How bad do you? Better show me now for your time run out. Better show me for your time run out. Show me how bad do you want it? How bad do you want it? Oh yeah, oh yeah. Show me how bad do you want it?
ก็จากการที่ได้เข้าไปสำรวจมา ด้วยความที่ว่าเป็น สถานที่ที่เขายังใช้งานอยู่สำหรับ
พระราชพิธีก็เลยมีกฎข้อห้ามในการไม่ให้ถ่ายรูปภายในนะคะ เราก็เลยไม่สามารถเก็บภาพภายในมาให้ได้ จะมีเป็นภาพสเก็ตเล็กน้อยบางส่วน
ก็ วัสดุที่เขาใช้สร้างทั้งหมดเนี่ยจะเป็นหินอ่อนที่นำมาจากอิตาลี โดย ทั้งหมดเนี้ยจะเกิดจากการน็อกดาวน์ทั้งหมดเลยทำสำเร็จรูปมาจากประเทศอิตาลีค่ะ เอามาจากเมืองอะไรนะพารากอน อะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่าง
เดี๋ยวเราไปบอกข้อมูลอีกทีหนึ่งก็จะมีการออกแบบของคนอิตาลีเหมือนกันค่ะ ก็ ด้านในจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์แล้วก็นีโอคลาสสิกค่ะ ก็หินอ่อนของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่จะไม่ใช่สีขาวจะเป็นออกน้ำตาลแดง ค่ะ มีโดมทั้งหมด7โดมด้วยกัน ก็แต่ละโดมเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของ รัชกาลตั้งแต่ มีทั้งหมด6ล้อด้วยกันค่ะ เดี๋ยวไปบอกในรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกัน ก็เข้าไปประมาณ3ชั่วโมงกว่า ก็
ก็สวยค่ะ ก็ถ้าใครมีโอกาสมาก็เชิญได้
ค่ะ บาย
เธอคือความ